นี่กำลังทานข้าวต้มเช้า
ข้าวต้มปลาอะไรนะคะ
ที่ ภูสิทธิ์โฮมสเตย์
เทศเหรอคะ
อ่า
อร่อยมากเลยค่ะ
อร่อยไหม
ค่ะ
อร่อย
กุ้งค่ะ กุ้งโตนะคะไปสั่งเลยปลาหมอเทศทอดน้ำปลา
ที่ไหนที่ไหน
ซอยยงอันบ้านหนูค่ะ
อ๋อ
อร่อย
อ่า
มันก็ไม่แพงมากนะไปกินมันมีเป็นเทศกาลนะแบบว่าจะมีไม่มีอ่ะมันไม่ใช่มีตลอดนะ
เหรอร้านอะไรอ่ะ
กุ้งโตค่ะ
กุ้งโต เอากินนี่ไปก่อน เดี๋ยวค่อยกลับไปค่อยกิน
กุ้งโต แล้วไปกินกุ้งเผา หายไปไหนหนึ่งคน
อ่า อันนี้วิดีโอ
แต่ก็จะถ่ายได้เพราะว่า ระบบ มีไฟตรงนี้ไฟตรงนี้เสียงมันนี่
ตอนนี้กำลังจะไป ปลูกป่า
ใส่ไปในเรือเดี๋ยวเวลาพี่ขึ้นมาพี่ก็จะเลย
อ้าวน้ำลงอ่ะ
ถือไปเนี่ย
ลื่นแต่มันตรงนั้นอ่ะ
ไม่ต้องมันก็ลงเรืออยู่แล้วไปถึงก็ขึ้นเรือ ไม่มี
ไม่มี
โอ้ยเลยค่ะ พี่พูด
เอาสดชื่น กำลังจะไปปลูกป่ากัน
ครบแล้วเนี่ยครบแล้วพี่แก่มาอยู่เนี่ยพี่แก่เนี่ย8 คนเนี่ยไป
อ้าวนี่ ไม่รู้อ่ะ มัวไปเข้าห้องน้ำ อ้าว ตอนนี้กำลังลงเรือลำที่สองแล้ว จะไป วิดีโอ จะไปปลูกป่า ชายเลนกัน ลำที่สองกำลังลงเรือ วันนี้วันที่ 24 พฤษภาคม ภูทัวร์พามาคลองโคนเนี่ยตอนนี้ กำลังจะไปปลูกป่ากัน ต้องรู้สิแหม นี่เตรียมลำที่3ตอนนี้กำลังเตรียมลงเรือกัน
นี่นกน้อยไปก่อนนะ
เราไปลำสุดท้ายแล้วกัน เปลี่ยนลำบ้าง ไปลำสุดท้ายเนี่ยใครจะนั่งลำสุดท้ายก็ไปนะเพราะว่าเมื่อวานไม่มีวิดีโอเห็นบ่นกัน อันนี้ไม่ได้ภาพนิ่งแล้ววิดีโอเดี๋ยวจะลง อ้าวบ๊ายบาย อ้าวตอนนี้ ลำที่3แล้วลำที่3ทำไมเนี่ยมีวิดีโอนี่ไม่ได้ถ่ายรูปภาพนิ่งอ่ะ น้องถ่ายภาพนิ่งไป
ตรงนี้
เมื่อวาน4ลำเหรอ อ่ะ
นั่งบันไดถัดกันมา
อ่ะ
ได้ลำไหนก็ได้เหลืออีกลำนึง กล้องนี้กล้องนี้กล้องนี้
เอายืนดูก่อนแล้ว
อ๋อต้องถ่ายเมียก่อนเนี่ยดูสิ
โอ้โห อันนี้กำลังลงลำที่4เดี๋ยวต้องตั้งท่าถ่ายก่อน
เอาแล้วเราไปลำไหน
เราลำไปสุดท้ายแล้วกัน ไปสุดท้าย
รับเมียด้วยรับเมียด้วย
อ่ะ ว่าเมื่อวาน เดี๋ยว มีอีกลำหนึ่งค่ะเดี๋ยวเราไปลำสุดท้ายกัน
พอไหมเนี่ยพอไหมเนี่ย พอไหม
พอไหม
อีกลำ
320ก็ต่อได้320เมื่อวาน ไม่
500ตอนแรก700แล้ว500เนี่ย
อ้าวบ๊ายบาย อ้าวนี่ลำที่ห้าไหมฮะ หรือลำที่สี่ กำลังลงเรือ เดี๋ยวนะคะเดี๋ยว ชายเลน ที่คลองโคน
บอกจะจองตรงนี้ก็ได้บรรยากาศดีกว่ามันเยอะ
นั่งแหวกๆบ้างนั่งแหวกๆบ้างข้างหลังมองบ้าง ข้างหลังมองบ้างอ้าวตอนนี้เรากำลังไป นั่งเรือไปเดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปเขาจะลอยเรือให้ถ่าย ยาว ไปถ่ายพี่พายไปแพนไปกล้องนั้นก่อนสิ
ข้างหลังเฮฮากันบ้าง
เดี๋ยวเมื่อวานนี้เป็นนางเอกยูทูบ
วันนี้อุตส่าห์เปลี่ยน ลำแล้ว
วันนี้อยู่จะไปอยู่ไหม
อืม
เออเมื่อวานเราอยู่กันนะเนาะ ใช่เนาะเออเขาบอก
เดี๋ยวจะพาไปงมกลางแปลงครับ เป็น
อ๋อ
ว่าที่แบบสำหรับคนจรหากินนะ คือว่าหมายถึงที่ว่าเขาว่าเรื่องนี้คือว่าหมายถึงว่าใช้ชาวบ้านอ่ะ ที่สาธารณะครับ
อธิบายด้วยก็ดีนะคะ จะได้
ใครจะไปห้ามไม่ได้ครับ คือว่าให้ชาวบ้านหากินอะไรอย่างเงี้ย
อืม
มีครับมี
ไม่ใช่ไปแล้วเขางมหมด
มันจะเกิดทุกปีนะครับ เกิดทุกปี ไอ้ที่กันนี่คือว่ากันหอยเดินไปหาอีกฝั่งหนึ่ง
อ้าวข้างล่างมันมีตะข่ายเหรอ
ครับผมมีตะข่ายครับ
อ๋อ
กันหอยเดินไปหาเมีย ไม่ก็ไปหาผัว
ใช่
หอยหนีหอยหนี
กลัวหนีไปเที่ยวบ้านอื่น
เขามีข้างล่างมีตะข่ายนะคะ
อืม
การหอยหนี
แน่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 เขามีรั้วล้อมรอบ
แล้วมีตะข่ายกั้นค่ะการหอยหนี
เขาทำเป็นฟาร์มเลย แต่ละฟาร์มนี่จะมีเสาแล้วก็ ตะข่ายล้อมรอบกัน หอยหนี
หอยหนี หอยหนี การหอยหนี
ส่งภาพไอ้บ้านกลางอย่างนี้นะบอกพักอย่างนี้เหรอ
บ้านกลางน้ำ แล้วคุณวารุณีเขาบอกเขาไม่มีเพื่อนบอกโอ้โหเพื่อนเยอะแยะเนาะดู
มาแล้วแบบ ไม่ต้อง
ไม่ต้องกลัวหรอกนอนรวมกัน
เดี๋ยวนี้นะแบบ
ชิว
อย่ามัว
ถ้าหาเพื่อนไม่ได้เที่ยว
ไม่ได้เที่ยว
นอนอยู่บ้าน
เออใช่ใช่
คุณวารุณีเขาชอบเที่ยวจะตายเขาบอกว่าเขาน่ะ หาเพื่อนไม่ได้นี่ไงพี่แทนไปบ้าง
นี่จะบอกให้ไอ้นั่นเป็นรั้วนะเขามีตะข่ายอยู่ข้างล่างกันหอยหนี
หอยหนี
การหอยหนี
อาจารย์นี่ร้ายนะเนี่ย
อ้าวเขาบอกนี่ไง เขาบอก เขาจะให้ลงไป งมหอย อันนี้ ทัวร์ภูทัวร์เนี่ยกลุ่มภูทัวร์จะพาไปหาหอย
จับหอย โอ้มันใหญ่หน้าใหญ่
ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่
กลัวหน้าใหญ่มาก
อ้าวข้างหลังคุยบ้างข้างหลังอ่ะ
โอ้ยหน้าใหญ่อ้วนมากเลยนะ
อ้าว
หน้าใหญ่มาก
อันนี้เป็นวิดีโอเนี่ยวิดีโออยู่แล้ว
ให้นั่งกลางเดี๋ยวเรือเอียง
อ้าวเดี๋ยวถ่ายวิดีโอ ตอนนี้กำลังจะมาปลูก
อาจารย์พูดเลย
มา
ถ่ายรูป
อ้าวบอกเลย ตอนนี้กำลังมาทำอะไรกันคะเนี่ย จะมาทำอะไร
มาอนุรักษ์ธรรมชาติค่ะ
โลกสวยค่ะ
อ้าว
ดูนู่น
โอ้โห
ผู้นำผู้นำตบมือหน่อย ผู้นำผู้นำ
สาวๆต้นกล้ามาให้อ่ะ
โอ้โห
นี่ take action เดียวแล้วก็รีบขึ้น <laughs> พี่ไฝไม่ต้องลง
อ้าวกำลังเนี่ยลงปลูกป่ากันแล้ว
โอ้เนี่ยต้องเอาแบบ ใส่แบบอะไรนะใส่อะไรนะโชว์ถึงเวลาโชว์ขาอ่อนแล้วค่ะ เอาถ่ายรูปต้นเดียวค่ะแล้วขึ้น แบบโลกสวยอะ
นี่แหละ
โอ้โห
จมลงไปพรวดเลยอะ
ไม่เอาไม่ลงแล้ว เพราะว่าถ้าลงแล้วมัน
พี่ไหลพี่ใครจะลงพี่ไผ่ถ่ายอย่างเดียว
ถ่ายอย่างเดียว
เดี๋ยวจะลงไปปลูกต้นหนึ่งแล้วก็ขึ้นเลย เอาถึงเวลาโชว์ขาอ่อน
อ้าว
ฮะ
โอ้ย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  ถ่ายอยู่แล้วเนี่ยวิดีโอ
เดี๋ยวอย่าเพิ่งปลูกอย่า
อ้าวอ้าว โอ้โห
ถ่ายรูปหน่อย หน้าหน่อย ดูสินะเห็นไหมคนอ้วนขนาดนั้นน่ะ เราก็ต้องขนาดนั้นเหมือนกัน
เดี๋ยวเอามือได้ครับเพื่อนจับก็ใช้มือช่วยด้วยก็ได้
ไหน โอ้โห
มันลึกอ่ะ
อ้าวอ้าวขึ้นไม่ได้ ขึ้นไม่ได้
ลงน้ำก่อนไปลงน้ำก่อน
ต้องล้างก่อน
ไปล้างลงน้ำก่อน เกาะเรือไปเรื่อยๆ โคลนมันดูดเนาะ
พี่ไป
อ้าวเนี่ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเอาวิดีโอ
ก็เป็นมั่งตาย แล้วเราไปไหวที่ไหนนะชุดคนนั้นลุกขึ้นไม่ได้แล้ว
ยังไม่ได้ปลูกกันเลยเนี่ยมัวแต่ถ่ายรูป ปลูกเลยปลูก ปลูกเลยปลูก ต้นไม้อายุยืนหรือคนอายุยืน
คนยืนอายุ
อ้าวขึ้นจากหลุมไม่ได้แล้ว เนี่ยดูนี่ขึ้น
เอาไฮดรอลิกมายกหน่อยดิไฮดรอลิก
เอารถยก ไม่ได้ไปตรงนู้นสักหน่อยถ่ายวิดีโอตรงนู้นสักนิดนึงน่ะ อ้าว อ้าว เดี๋ยวก่อนอ้าวนี่วิดีโอก่อน สนุกจังเลยวิดีโอ
1 2 3
มานี่มาปลูกป่ามาปลูกป่า ป่าชายเลน
เร็วๆนะ
ปลูกป่าทำไมไปอยู่บนต้นไม้แล้ว
<laughs> มีลิงอยู่บนต้นไม้ด้วย รัตนามาทางนี้เหอะ ถอนไม่ขึ้นถอนไม่ขึ้น
มีคนมาปลูกก่อนหน้าเราแล้วตายไงพี่ตายแต่มันเดี๋ยวมันก็ขึ้น ปลูกเผื่อพี่แล้ว5 ต้น5 ต้น
โอ้เราไม่ได้ลงถ้าเราลงก็ไม่ได้ถ่ายสิ ไม่เป็นไร
เกิดมา76 ปีแล้วนะคะเพิ่งเจอครั้งแรก
หนูต้อง60 ปีหนูยังไม่เคยเจอสักครั้งเลยค่ะ
ดีที่มีมาเจอ
เจออะไร
เจอขี้โคลน
ปูมันใส่ขาหนูค่ะ ลงไม่ได้อีกแล้วเหรอลูก
ลงมาเดี๋ยวนั่งเลย
อันนี้คือเศษนั่นนะ
ครับผม
ลึกใช่ไหมคะ
ยิ่งยืนยิ่งลึก
มันดูดไปเรื่อยๆแล้วหันหลังครับนั่ง
เขามีทรายดูดบ้านเรามีโคลนดูด
เราขึ้นไปเลย
ครับแค่เราไม่ลื่นนะครับเท้า
โอ้ดังบัวเลย
นั่งเลยครับนั่งเลยครับนั่งเลยครับนั่งเลย
ล้างเองได้ไหม
อืม
เดี๋ยวเขาถอยเรือไปถอยเรือไปล้าง
เพิ่งมีมาลุนเดี๋ยวมันติด
ทางนู้นไม่ได้ถ่ายเลยวันนี้วิดีโอโอ้โหไอ้ น้องหน่อย
เราไม่ลง
อ้าวตอนนี้ปลูกเสร็จแล้ว ล้างแข้งล้างขา โอ้โห มีคนล้างให้เสร็จเลยวะเนี่ย
ดีจริงๆคนเรือ
หัวลื่นแค่นั้น
บริการยอดเยี่ยม
เขาไม่ล้างมันลื่น
เดินไม่ได้
ถอนไม่ออกแล้วถอนไม่ออก
ไปเอาไว้
เดี๋ยว
ใส่ผ้าเปียกมาป่ะ
ง่ายป่ะ
กระดานกระดาน
โอ้มันเปื้อนอยู่เลยอ่ะ เปื้อนเรือ
อืม
โอ้ลิงมาแล้วลิงมาแล้ว
ต้นไม้ตายหมดแล้วน่ะอีตอนดึงขึ้นเนี่ย ขา ต้นไม้ตายหมด
น่าจะไปลอง
ถอนลงไม่ไหว
ถ้าน้ำมันเยอะมันก็จะปลูกง่ายแบบนี้ครับเราก็จะลงง่ายน้ำมันสูงแล้วก็เรือขึ้นไปเราก็ลงที่แข็งได้เลย
น้ำตื้นจัดใช่ไหม
น้ำมันลง
ไม่ได้ใช่ครับ
แล้วเมื่อวานก็บอกน้ำขึ้นเยอะ
ล้างก่อนล้างก่อนล้างก่อน
ขึ้นไม่ไหวแล้ว
เดี๋ยวล้างก่อน
เดี๋ยวก็จะขึ้นมันโน้น
เรือลำนี้แล้วก็ล้างก่อนแล้วค่อยขึ้นพี่มาส่งมือมาก่อน มา
เสียดาย
เมียใครวะ
เมียใครว่าไม่ยุ่งด้วยเลยโห
ไหวไหมไหวไหม
นั่งหน้าเลยลูกนี่นั่งหน้าได้เลย ขึ้นไม่ได้แล้ว
ใคร
ขึ้นไม่ได้เหรอ
เล็กน้ำปั่น อ้าวช่วยกัน
คนมากคนมาก
อ้าวอ้าว ขี่คอเลย
ของก็
เออใช่หนักหนัก
ไม่เป็นไรพี่เดี๋ยวก็ดีขึ้นเดี๋ยวก็ดีขึ้นพี่ศักดิ์ไม่ช่วยเมียเลยอยู่ดูเฉยๆดูเฉย
ไม่กะเอาทิ้งไว้ก็ลิงอ่ะ
กะมานี่ทิ้งเลยใช่ไหมเนี่ย
ทิ้งเลย พอประมาณเลย
อุ้ย ตัวอะไรมันมาไต่วะปิงมันมีปิงไหมที่เนี่ย
แมงวันปิงอะไร
ไม่เป็นไรครับจริงๆจะไม่ให้ล้างด้วย ทีนี้ว่าผมไม่ล้างมันลื่นไงเราเดินลื่น
อ๋อไม่ให้ล้างเหรอ
แม่หน้าก็สวยจะลงโคลน
เอ้าหน้ายังไม่มองมาโคนทาหน้า
ไม่เหมาะไม่สมกับที่มา
ลิงมันมาดูผลงานใช่ปลูกดีเหมือนกันนะเนี่ย
มาตรวจงาน
ไม่ใช่ของรุ่นน่ะไปปลูกใหม่
แหวกก็แล้วเนี่ย
เออแหวกแหวกลูก
อ่า
โทรทัศน์ก็แหวกได้
ยกตูดดันตรงนี้ด้วยมือดันทางนี้ลำนี้
หมดเลย
ก็ใช่ ก็มือเรา
จ้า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 เอ๋จ้าเอ๋ จ้าเอ๋เลย เอาท่านธวัชชัยลงเปล่าคะ
ลง
โอ้ แจ๋วแจ๋วแจ๋ว
เย็นท้องตัวไม่เคยขึ้นเลย
หนูปลูกเผื่อพี่แล้ว6 ต้น
มันลื่น เราไม่น้อยหน้า
นี่ปลูกแล้วเนี่ยป่าเนี่ย มีแต่รอยเท้าเต็มหมดเลย
มันลื่นค่อยๆไถมา
มีลิงด้วย มาเก็บโอ้ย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 ค่อยค่อย ลื่นไง
ลื่นจริงลื่นจริงจิกจิกหน่อยเดินจิกจิกหน่อยเจ็บเปล่า
นั่งตรงนั้นแหละนั่งตรงนั้นเลย
เจ็บไหมเจ็บไหม
ไม่เจ็บ
มานั่งเลยมานี่
เจ็บก็ไม่บอก
บอกได้ไงอ่ะอายเขาดิแต่ไม่เจ็บแล้วจริงไม่เจ็บ
เจ็บก็ไม่บอกมันไหมมันไหมมัน
มัน
ว่าค่ะเห็นไหม
สนุกจริง
หอมจัง
ปลูกครั้งเดียวในชีวิต
ครั้งเดียวในชีวิต
มาเนี่ย
ยังไม่ได้ปลูกเลย
ครั้งที่หนึ่งเลยอ่ะ
แม่มาปลูกไว้ ดูว่า5 6ต้นเผื่อพี่ไฟอีกต้นหนึ่ง
ปลูกได้สอง
เหลือสี่เนี่ยเผื่อไม่เกินต้นนึงเหลือสี่
สี่
ก็เผื่อ เผื่อที่บ้านด้วย บ๊ายบายโตไวๆนะคะมานะคะมาปลูกนะคะโตไวๆนะคะ
แค่นี้ก็สนุกสนานกัน
เรามาปลูกให้เจ้า